คิดกันมาแต่ดนแล้วบ่มีวี่แววว่าสิเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ไง แต่จังใดมาเป็น ลอยตามเจ็บสิห่างหรือบ่สิห่างสิจับมือกันยาง เพื่อกันมาเพื่อใจถวายให้บ่ว่าตาและสิว่าเฮาไปกันบ่ได้ ใจว่าสิบ่ถิ่มกัน ใจว่าสิมีกันและกัน ใจว่าสิฮักแพงกัน ใจว่าสิมีกันตลอดไป ใจว่าสิบ่ถิ่มกัน ใจว่าสิมีกันเรื่อยไป ใจว่า แบ่งใจ ใจว่าสิมี แค่ น้ำตาพังลงยาวยาวย้อนผู้สาวเปลี่ยนใจ คนแก่มาคิดบ่ฝันว่าสิห่างสิเพ ก็เลยเกิดดอกนี้ไรเงินหอมเฮ็ดจังใดหัวใจฟกช้ำจึงยอมรับความเป็นจริงอีหลี ตั้งแต่ย้อนไปมือนี้ คนที่ลืมสัญญา ใจว่าสิบ่ถิ่มกัน ใจว่าสิมีกันและกัน ใจว่าสิฮักแพงกัน ใจว่าสิมีกันตลอดไป ใจว่าสิบ่ถิ่มกัน ใจว่าสิมีกันเรื่อยไป ใจว่าสิบ่แบ่งใจ ใจว่าสิมีแค่ อ๋อ ใจว่าสิบ่ถิ่มกัน ใจว่าสิมีกันและกัน ใจว่าสิฮักแพงกัน ใจว่าสิมีกันตลอดไป ใจว่าสิบ่ถิ่มกัน ใจว่าสิมีกันเรื่อยไป ใจว่าสิบ่แบ่งใจ ใจว่าสิ มีแค่